สวัสดีครับท่านผู้ชม เจอกันอีกครั้งหนึ่งกับเซียนหลิมไปกันต่อ วันนี้จะนำเสนอ เด่นล่างชุดเด่นล่างที่เซียนหลิมเคยนำเสนอ ประจำงวดวันที่ หนึ่ง สค หกเจ็ด เด่นล่าง งวดที่แล้วเซียนหลิมนำเสนออยู่สองชุดเนาะ ชุดเด่นล่างแล้วก็มีวิ่งล่าง นำเสนอไป วิ่งล่างสองตัวชุดตัวแทนก็จะเป็นสูตรใหม่กับเขา แล้วก็เด่นล่างกับชุดหนึ่งกับเขา แล้วก็เด่นล่าง เดิมที่เป็นสูตรหน่วยล่างกับเขาน้องท่านผู้ชม มันก็มีในชุดเด่นล่างมันจะมีเด่นบนอีกกับเขาน้องท่านผู้ชม ถือว่าเขาอยู่ เข้าอยู่แต่ดูน้อย ก่อนที่จะไปเนาะเจ้านี้มันขอ บริหารเวลานิดนึงจะเขียนปึ๊บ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 ให้ เวลามันบ่ ถึงเกณฑ์ท่านผู้ชม เดี๋ยวเซียนหลิมจะพามาดูเนาะช่องของเซียนหลิมมีอะไรบ้าง เนี่ย เซียนหลิมไปกันต่อผู้ติดตาม สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า คนปัจจุบัน รายได้โดยประมาณ ยี่สิบแปดวัน สองพันสี่ร้อย เซียนหลิมจะมาเปิดรายได้ให้ดูด้วยท่านผู้ชมว่า คลิปที่ลงไปเนี่ย การทำ YouTube ต้องมีคนดูเท่าไหร่ถึงจะประสบความสำเร็จถึงจะเป็นที่น่าพอใจ เนี่ย เอาคลิป ที่เซียนหลิมนำเสนอมือบ้านกันแล้วกันเนาะเนี่ย ปักหลักสิบล่างเนี่ย ยอดดู ห้าพันสี่ร้อย จิ้มปึ๊บเข้าไป เห็นไหมปักหลักสิบล่างงวดที่สี่สิบห้า มาดู ห้าพันสี่ร้อย เดี๋ยวเซียนหลิมจะจิ้มให้ดูเด้อปึ๊บ ห้าพันสี่ร้อย ชั่วโมง จำนวนผู้ติดตามสามสิบห้าคนท่านผู้ชมขอบคุณและขอบคุณที่กดติดตาม แล้วมาดูรายได้ท่านผู้ชม เห็นบ่ รายได้ของเซียนหลิมในคลิปนี่ สี่สิบสามบาทจุดหกสิบห้าสตางค์ เท่านั้นเองท่านผู้ชม อึ้งกันเลยทีเดียวเชียวล่ะ ต่อคลิปนะเนี่ย เป็นอย่างที่หวังหรือเปล่าท่านผู้ชม เป็นอย่างที่หวังเป็นอย่างที่คิดไว้บอก เนี่ย ในคลิปคลิปหนึ่ง คนดูประมาณเนี่ย ห้าพันสี่เนี่ย เอามาดูคลิปที่มีคนดูหลักพันเนี่ย สรุปหวยหลังหวยออกผู้ชม ขออนุญาตเนาะปึ๊บ มีคนดูพันสองจิ้มเข้าไป ห้าสิบสามชั่วโมงมีผู้ติดตามสิบเอ็ดคน เห็นปะ รายได้มหาศาลมากเลยทีเดียวสิบเก้าบาท สิบเก้าจุดหนึ่งศูนย์ สตางค์ <laughs> ผู้ชมสิบเก้าบาทสิบสตางค์ เป็นไง เห็นแล้วเป็นจังไหนถ้าถ้าหลักพันโยม หลักพันจะได้เงินประมาณนี้ เนี่ย ถ้าหลักหมื่น เดี๋ยวมาดู ขออนุญาตเด้อ เนี่ย คลิปเซียนหลิมมีแต่หลักพัน ปึ๊บมาดูหลักหมื่น เป็นคลิป ปักหลักสิบล่างงวดที่สี่สิบสี่ยอดดูหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน งวดที่ผ่านมาพี่โอมเห็นบ่ หนึ่งร้อยหกสิบห้าบาท ผู้ติดตามเจ็ดสิบเก้า เนี่ยยอดดูหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถามว่า รายได้มายังไงจากไหน จิ้มเข้าไป อืม ท่านผู้ชมดูเด้อ โฆษณา ในหน้าดูวิดีโอเท่านั้น โยม นำมาซึ่งการ พูดคุยกันในครั้งนี้ก่อนจะไปชุดเด่นล่าง เพราะฉะนั้น เซียนหลิมก็อยากฝากทุกคนที่เข้ามาเนาะเป็นกำลังใจให้เซียนหลิมสนับสนุนทางช่องเซียนหลิม ก็อย่าลืม ดูโฆษณา เป็นกำลังใจกันเด้อจะกดขามโยม และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ต้องมีคนดูถึง หลักหมื่นถึงจะได้เงินหนึ่งร้อยบาทเนาะท่านผู้ชมเนาะเอาไปกันต่อไม่รอช้า เวลาปาเข้าไปจะหกนาทีแล้วเซียนเลยเซียน มาดูชุดเด่นล่างชุดแรก กันเลยทีเดียวเชียวละ ชุดเด่นล่าง จะได้ที่ สอง ห้า แล้วก็แปด มีเด่นล่างเด้อนี่ รอบหนึ่งปีหลุดหนึ่งครั้ง ตั้งแต่ต้นปีมาหลุดหนึ่งครั้ง อีกสูตรหนึ่ง งวดนี้งวดที่สิบห้า สิบห้างวด ตั้งใจนำเสนอ พร้อมวิธีคิด นำชุดสามตัวท้ายทั้งหมด หลักร้อยบวกหลักร้อยหลัก สิบบวกหลักสิบหลักหน่วยบวกหลักหน่วย สาม สาม หนึ่ง บวกสามตัวหน้าครั้งที่สองศูนย์หนึ่ง หนึ่ง บวกด้วย สามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งสี่ สอง หนึ่ง บวกด้วยสามตัวท้ายครั้งที่สอง หก หนึ่ง แปด ชม ตามนั้น สามบวกสี่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกหกเป็นสิบสามได้สาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกสองเป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกแปดเป็นสิบหนึ่ง เด่นล่าง ตัวนี้สำหรับเซียนหลิมถือว่าสายแข็งนะท่านผู้ชมนะ สิบห้างวดนี่คือนำเสนอเด้อ สิบห้างวดนี่มีหลุดอยู่ครั้งหนึ่ง เท่านั้น เดิมทีเป็น หลักหน่วยเด้อนี่ แต่ก็ที่เขามาหลังๆเนื้อหน่วยทั้งนั้นล่ะ เอ้า ก็ไม่แน่ เพราะว่ามันก็เคย บ่ปักหลักอยู่ก็เลยเอามาเด่นล่าง พิจารณาเอาท่านผู้ชม ชอบก็จัดขัดก็ถอยออกไม่ว่ากันไม่ว่ากัน ทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทางเนาะ หวยมาคนละทิศ เอ้า ไม่รู้ชุดไหนจะเข้าอีกเนาะ ขอบคุณและขอบคุณที่รับชมรับฟังเนาะ อย่าลืมเช่นเก่าเช่นเคย กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ